Weekly Insight by CAF การลงทุนเป็นเรื่องง่ายๆ สวัสดีครับ เราขอต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ สาม ประเด็นสำคัญนะครับ ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่า สาม ประเด็นสำคัญที่ต้องพูดถึงเนี่ยกระทบต่อการลงทุนทั้งโลกนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเมื่อจีนมีท่าทีแข็งกร้าวนะครับ ยึดนโยบายจีนเดียวทำให้รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของคุณโจไบเดนนะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบหก นะครับ ออกมากลับลำครับผม บอกว่าเขายังสนับสนุนทิศทางจีนเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ โจไบเดนเองมีท่าทีที่สนับสนุนนะครับ ให้ เอ่อ ไต้หวันนะครับ งัดข้อกับจีนอยู่เมื่อ เมื่อก่อนหน้านี้เลยนะครับ กลับลำในทันทีก็แสดงว่า เอ่อ สหรัฐเองไม่กล้าที่จะ เอ่อ หนุนหลังนะครับ ในตรงๆนะนะครับ ผมก็จะเห็นว่าภาพของความขัดแย้งน่าจะหายไปนะครับ ความมีไมตรีมากขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีนน่าจะกลับมา นั่นหมายความว่าความไมตรีที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นอย่างแน่นอนนะครับผม เซ็ต เซ็ต ห้าสิบ ปรับตัวบวกนะครับ พอแนวโน้มเศรษฐกิจดีขึ้น การค้าก็น่าจะดีขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคายางนั่นเอง แต่จะเป็นปัจจัยลบต่อทองคำและซิลเวอร์ ส่วนประเด็นที่สองที่กระทบกับเศรษฐกิจโลกนะครับ นั่นคือประเด็นที่ อิสราเอลโมเดลครับ ถามว่าโมเดลอะไร คืออิสราเอลกำลังจะชนะโควิด สิบเก้า ครับ คำถามคือ เอ้ย เขาชนะได้ไง มียารักษาหรอ ไม่ใช่ครับ คืออิสราเอลเนี่ยมีการใช้วัคซีนนะครับ ป้องกันโควิดเนี่ยกับประชาชนครับผม ทำให้ปริมาณของผู้ติดเชื้อเนี่ยมีการลดลงอย่างมากครับ หมายความว่าเขาชนะโควิดได้โดยการที่เขา มีประชากรที่มีภูมิคุ้มกันครับ ทำให้เขาไม่ติดโควิดเพิ่ม แล้วการอัตราการติดโควิดของพลเรือนหรือของประชาชนของเขาเนี่ยลดลงครับผม นั่นหมายความว่าถ้าประเทศไหนมีการฉีดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โอกาส การติดน้อยลง พอการติดน้อยลงสิ่งที่ส่งผลตามมาคือว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นครับ และณปัจจุบันนะครับ ประเทศที่มีการ ฉีดเยอะๆเนี่ยจะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรปนะครับ แล้วก็จีนเริ่มฉีดเยอะขึ้น ซึ่งประเทศเหล่านี้เป็นประเทศผู้นำทางเศรษฐกิจ นั่นหมายความว่าเขาเตรียมที่จะฟื้นแล้วนะครับ ส่วนไทยต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ได้ข่าวก็ต้องในสัก กลางเดือนกุมภาพันธ์หรือกลางเดือนมีนาคมเลยครับ ก่อนจะได้วัคซีนนะนะครับ ก็อันนี้แหละเป็นโมเดลที่ทำให้เราเห็นภาพว่าเราจะชนะโควิดได้อย่างไรนะครับการที่นานาประเทศเริ่มฟื้นนะครับ แน่นอนว่าตลาดหุ้นทั่วโลกมีโอกาสฟื้นตามครับ เศรษฐกิจต่างๆฟื้นความต้องการยางพาราก็ฟื้นครับแต่สิ่งที่เป็นลบนั่นคือทองคำกับ silver ที่ก่อนหน้านี้เป็น safe haven นั่นเอง ส่วนปัจจัยสุดท้ายที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งโลกนะครับนั่นคือ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐครับมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสภาสหรัฐเองเนี่ยมีการอนุมัตินะครับร่างงบประมาณแล้วเรียบร้อยเปิดทางให้ตัวของพรรคเดโมแครตนะครับผมสามารถที่จะดันมาตรการดังกล่าวเนี่ย ขึ้นไปเอ่อ เรียกว่าต้องขึ้นไปนะครับในส่วนที่เป็นของ การโหวตได้นะครับซึ่งสามารถโหวตผ่านและในตัวของเอ่อสสนะครับทีนี้เหลือสวอย่างเดียวที่จะโหวตผ่านนะครับทั้งนี้มีการยืนยันนะครับจากประธาน สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับผมว่ามาตรการเยียวยาโควิดเนี่ยน่าจะมีการอนุมัติเนี่ยจากสภาคองเกรสเนี่ยได้ก่อนวันที่สิบห้ามีนาคมอย่างแน่นอน อันนี้เป็นข่าวที่ดีนะครับผมซึ่งการได้มาตรการเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยของทางสหรัฐเพิ่มสูงขึ้นเพราะการนำเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยมีปริมาณเงินหรือเม็ดเงินเพิ่มสูงขึ้นครับเงินเฟ้อขึ้นนะครับทองคำ silver เอ่อไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ ที่เป็น rubber หรือยางนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะเห็นการอ่อนค่าทุกอย่างที่เราบอกคือทอง silver ตลาดหุ้น แล้วก็ตัวของยางพาราจะปรับตัวขึ้นทั้งหมดนะครับได้รับประเด็นบวกจากประเด็นดังกล่าว กับการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ทั้งนี้นะครับในประเด็นย่อยๆของสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกับวันอังคารของเราด้วยนะครับกับ การประชุมของรัฐบาลนะครับก็คือครม.ของเราเนี่ยแหละนะครับจะมีการอนุมัตินะครับมาตรการมสามสิบสามนะครับในการช่วยผู้ที่อยู่ใน ระบบของเอ่อ ที่เป็นเรียกว่าไงดีนะครับก็คือในสวัสดิการของการทำงานนะครับผมก็คือในตัวของประกันสังคมนั่นแหละนะครับก็น่าจะมีการช่วยเหลือในการกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับจากคนกลุ่มดังกล่าว อันนี้ก็ต้องลุ้นกันในวัน อังคารนี้นะครับว่าสุดท้ายจะผ่านไม่ผ่านแต่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นประเด็นบวกต่อตลาดหุ้นโดยตรงนะครับผม เพราะว่าปริมาณเงินจากคนกลุ่มนี้นะครับเขาใช้จ่ายอยู่แล้วล่ะนะครับก็เป็นประเด็นที่เข้ามาบวกนะ ก็เป็นประเด็นยิบย่อยที่ฝากไว้อีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วถ้าท่านใดนะครับมีประเด็นมากกว่านี้นะครับหรือนอกเหนือจากที่เราคุยกันไว้นะครับผมสามารถที่จะร่วมมาพูดคุยกันได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ด้านล่างหรือใครนะครับ บอกว่าเฮ้ยข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มากๆสามารถแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้นะครับผม แล้วก็วันนี้ เราก็จบ Weekly Insight by CAF การทุนเป็นเรื่องง่ายๆนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นประเด็นอะไรต้องติดตามชมนะครับสวัสดีครับ